พี่สวัสดีคร
สวัสดีครั
บสวัสดีครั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 บ
บ สวัสดีครับ
สวัสดีครับมา
เป็นไงบ้างคะวันนี้ตื่นเต้นไหมคะเด็กๆค่ะ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้น
มากมากครับผม
ตื่นเต้นมากๆครับ
ๆตอนนี้ตื่นเต้นระดับร้อยใช่ไหมไปหลังเวทีระดับพัน
อืม จริง
ใช่
ตอนขึ้นเวทีระดับหมื่น
โอ้โห
จริง
ตอนขึ้นยิ่งตื่น
ยิ่งเข้าใกล้เวลาเท่าไหร่ยิ่งตื่นเต้นมาก
ยิ่งตื่นเต้น
ใช่
ขึ้นเท่านั้นเลยครับ
หัวใจจะหลุดออกมาอยู่แล้ว
ดีนะไม่หลุดออกมา
อุ้ยหลุดออกมาเดี๋ยวไม่มีแรงเล่นโชว์ให้ทุกคนดู
หืม
เดินออกมาแม่ก็ต้อง
ครับผม
เฮ้ย
เก็บด้วยนะ
อ่า
เมื่อกี้มือเป็นไร อ๋อ
อ๋อ แบบว่า
อ่า
อย่าแซวอย่าแซวอย่า
เออ
นวดนวด
แซว
วอร์มข้อนิ้วเฉยๆครับผม
ใช่ครับ จะได้
แล้วมีการเตรียมพร้อมยังไงแต่ละคนแบบเขาเรียกนะมีโชว์พิเศษในแต่ละคู่ยังไงบ้างแอบบัฟ
อ๋อ
อืม
กันสักหน่อยลูก
อืม
เอาฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้นก่อน
อืม
ครับ ฮะอ๋อครับผมก็ แต่ละคู่จะมีความพิเศษของแต่ละคู่นะครับแล้วก็คู่ของเราก็จะมีหลายหมวดหลายโหมดแล้วกันนะครับจะมีหลายโหมด
ใช่ครับ อืม
จะมีทั้ง นั่งดูบ้างขยับร่างกายตามบ้างอะไรแบบนี้ครับผมก็ใบ้ๆให้ประมาณนี้ครับแล้วก็เราได้ซุ่มซ้อมกันมาสักพักสักระยะหนึ่งเลยครับก็เตรียมความพร้อมสำหรับวันนี้จะทำให้เต็มที่เลยครับ
อ่า ใช่ครับ เต็มที่มาก ใช่ครับ
น้องนัทล่ะคะลูก
ครับผมน้องนัทก็ซ้อมมาเต็มที่เหมือนกันครับผมแต่ก็ยังมีความแบบตื่นเต้นอยู่อะไรครับแต่ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเพื่อที่จะแบบส่งความสุขให้ทุกคนได้มากที่สุด
ครับ ใช่ ครับ
พี่ซีมาลุคใหม่
อืม
ลุคใหม่นะฮะเคยทำสีนี้แล้วครับผม
แล้วทำไมถึงอ่ยากโชว์ครั้งนี้อยากกลับมาทำ
ใช
อยากทำสีผมเวลาแบบว่าคอนเสิร์ตไม่ได้มีโอกาสได้ทำก็อยากเปลี่ยนสีผม อยากทำครบสีเลย ตอนแรกเคยทำสีเขียวแล้ว
อืมทีหลัง
ตอนนี้ก็อันนี้สีอะไร
สีเทา
สีเหมือนเตอร์ไหม
สีเทาคล้ายๆคล้าย
เอ้ยเหมือนคล้ายๆคล้ายๆกันเลย
ใช่
มีเข้มกว่านิดนึง
ใช่เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง
ลุคนี้เป็นยังไงบ้าง
เท่เหมือนเดิม
อืม
แล้วก็ฉีดยาเก่ง
ไม่
จี
ถึงหนูหรือเฮีย
หนู
อ๋อ
เท่รอเล่นครับเฮียหล่ออยู่แล้วครับทำแล้วว่าจะดูมีความเกาหลีขึ้น
เฮ้ย ใช่เดบิวต์ได้
ได้ครับ
จะไปเป็นขี้ดินสอง
อืม
จะสยบขี้ดินที่เกาหลี
แย่งงานคิรินนะ
มาเลยครับ
งานขี้ดิน
อ่ะคู่เราเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม
ผู้ผม
เออครับคู่หนูอะครับเออ
ๆใช่ครับคู่คุณนะครับ
อ่าลืมเขาเลย
นะครับ อืม
อ่าคู่เราก็มีหลายมูดเหมือนกันครับใช่ก็ คิดว่าทุกคนน่าจะชอบแหละครับก็น่าจะว้าวเหมือนกัน
อ่า
เออ
อื ม
ว้าวอยู่แล้วล่ะครับ ว้าวเนาะ
เฮ้ยแต่โดยปกติ
ว้าวว้าวเยลลี่ว้าว
เราก็ โชว์แต่ละครั้งก็ว้าวครั้งนี้มันจะว้าวยังไง
โอ้โห
ก็ ทุกคนน่าจะกรี๊ดครับ
เออ
พี่ก็ไม่รู้ว่ากรี๊ดยังกรี๊ดแบบไหนครับแต่ว่ากรี๊ด
ถ้าไม่กรีดก็กรีดให้หน่อยนะครับ
ฝากกรี๊ดให้ด้วยครับ
อ่ะ
กับติวเตอร์ล่ะคะ
ครับ
เตรียมอะไรไว้บ้างคะ
ก็เป็นโชว์ครับ แต่ว่าก็ซ้อมกันมาเยอะพอสมควรครับ
ก็ซ้อมมาสักพักแล้วเพราะว่าช่วงนี้เราค่อนข้างที่จะแบบต้องใช้ energy แบบ มากมากสุดของจากที่เคยแบบเคยเต้นมาเลยครับผม
ที่อยากเห็น energy ยิมมากสุด
ไม่แต่ว่าเพลงนั้นคือ energy เยอะ เยอะเลย เยอะแล้วเพื่อส่งต่อไปอีกเพลงหนึ่ง
มันเลเวลไหนอ่ะ สักนิดสิสักนิด
ถ้าปกติที่เคยโชว์ทุกที อันนี้เหมือนมากกว่า เยอะกว่า ใช่เพราะว่าแบบมันใช้เสียงแบบ
เริ่มหลุดมาทีละนิดทีละนิด
ท่าเต้นด้วย
ก็อยากให้ทุกคนรอชมครับ
สองคู่คือหวั่นไปแล้วนะ หลังจากที่เขาโชว์เมื่อกี้สองคู่หวั่นแล้วนะ
แต่ของคู่นี้คือมีครบรสทุกชาติเหมือน
เฮ้ยเราเห็นแล้วเหรอ
ครบรสทุกชาติ ครบรสชาติครบรสชาติ
ชาติเดียว
อ่ะงั้นให้ยิมพูดถึงโชว์ของพี่ซีกับนุนิวหน่อยว่าที่เราเห็นมันแบบแค่ไหน
ยิ้มเหรอก็หลุดเนี่ย ก็หลุดจริงๆ
แต่ว่าความจริงอ่ะมันไม่ได้มี มันอาจจะมีแบบหลายแบบแบบแปลกใหม่มากขึ้น ที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นแต่ว่าแนวครั้งนี้ทุกคนอาจจะเห็นแบบ ใน way ใหม่มากขึ้นครับ ในประมาณ
จริงๆมีทุกคู่มีทุกคู่เลยครับผมมีหลากหลายรสชาติจริงๆ
สองสามโชว์
อยากให้ทุกคนแบบ บางทีอาจจะเปลี่ยนอารมณ์ไม่ทัน แต่ก็อยากให้ทุกคนแบบเปลี่ยนอารมณ์ไปกับพวกเราให้ทัน
ครับ
สนุกทุก
นะครับผมเพราะว่าผมเองก็ยังเปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันเลยครับ
โชว์ครับ
คือคอนเสิร์ตมันเหมือนสั่งลาแล้วจริงๆอะ
ใช่ครับผมจริงๆคอนเสิร์ตนี้ตั้งใจขอบคุณแฟนๆที่ยัง support พวกเรา CutiePie นะครับผมก็โอ้โหปีหนึ่งเนาะที่แบบทุกคนยังแบบว่า
ปีกว่า ใช่ครับ
รอวันนี้ทุกคนก็แบบให้การตอบรับที่ดีมาก บัตรหมดมีบัตรสตรีมมิ่งด้วยนะครับผม
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับผม
ใช่เหมือนจะหมด
อีกประมาณน่าจะอีกสัก10
10 นาที
อ๋ออีก10 นาทีครับ
ยังซื้อได้อยู่นะครับตอนนี้
10 นาทีสุดท้ายครับผม
ก็ถือได้ว่าเป็นการเฉลิมฉลองที่ซีรีส์เรื่องนี้ก็ประสบความสำเร็จครับก็ จัดให้เพื่อทุกคนเลย
ใช่
ครับ
ใช่จริงๆ เรามีบูธหน้างานด้วยนะครับผมสำหรับเสื้อผ้าที่เราใส่กันอยู่นี้นะครับผม ไม่ได้ขายเลย ไม่ได้ขายเลยฮะ
ขายเลยไหมฮะขายเลยไหม
ไม่เห็นลูก
ไม่เห็นลอง present หน่อย
Cutie Love
นี่เอ้ย Cutie Love แบบตะโกนครับ
สุดแล้วครับ Cutie Love
ได้
มีแบบของเฮียก็จะมีข้างในเอาปิดไว้ก่อนเหรอ
ใช่ใช่ใช่
Cutie Love อันนี้ก็ Cutie Love น่ารักเหมือนกันเป็น
ครับ
hood ด้วย
แบบ hood มีสองสีนะ แบบนูนิวกับแบบนี่แบบแม็กครับ
ใช่
ขายของกันเก่งมาก โอเคครับโอเค
มีหลายอย่างมากสามารถมาแวะเวียนได้
ใช่ครับ
ที่พารากอนฮอลล์นะครับผมก็อุดหนุนกันได้ แล้วก็มีบูธที่แบบว่าเป็นจำลองฉากถ่ายรูปสถานที่ที่เราเล่นกันด้วยนะ
ถ่ายรูป มีทั้งแบบฉากในผับเจมีไนน์ฉากแบบงานวิวาห์โอ้โหเยอะมากครับทำงาน
เฮียเหรียญ
บอกเลยว่าทุกคนมาประทับใจแน่นอนครับ
ครับ
ผมดูรูปในบูธแล้วแบบสวยมาก
ทั้งหมดคอนเสิร์ตเราจะเห็นแบบ
ครับ จริงๆจริงๆโปรเจกต์นิ่งเฮียตอนพิเศษนะครับก็มาจากที่แฟนๆสนับสนุนเราจาก ซีซั่น1นะหมายถึงว่า 12 ตอนแรกครับแฟนๆสนับสนุนเรามากๆ ก็เลยมีตอนพิเศษขึ้นมานะครับผมแต่ว่าหลังจากนี้จะมีอะไรพิเศษขึ้นมาอีกหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามนะครับผมก็อยากให้แฟนๆอยู่กับพวกเราอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับ ก็ยังไงก็ รอติดตามพวกเรากันนะครับ ใช่ จะมี
มีใครอยากฝากอะไรถึงแฟนๆไหมคะที่ support เราตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันนี้
โอ้ย
ที่เราพูด
ครับผม ครับ อ่ะ เอาเลิกลักแล้วได้ครับ
ก็อยากขอบคุณแฟนๆที่สนับสนุนพวกเราเนี่ยทั้งตั้งแต่วันแรกๆนะจนถึงวันนี้ทุกคนก็ยัง support แล้วก็ครอบครัวก็ยิ่งเติบโตมากยิ่งขึ้นด้วย ก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับแล้วก็คิดว่าในอนาคตเราอาจจะมี งานอะไรต่อไปก็อยากให้ทุกคนรอติดตามและ support เราต่อไป
ครับ ครับ หลาย ๆ โปรเจกต์ที่เกิดขึ้นมาก็มาจากที่แฟนๆ support เราครับผมก็เลยคิดโปรเจกต์ใหม่ ๆ คิดโปรเจกต์ที่จะได้ร่วมสนุกร่วมกิจกรรมกับแฟน ๆ นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะฮะที่คอยสนับสนุนพวกเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับผมก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันแล้วก็สนับสนุนพวกเราต่อไปนะครับทั้งค่ายเลยนะครับ
ใช่ครับพวกเราก็เช่นกันครับ ไม่ใช่แค่แฟนๆชาวไทย
ใช่ครับ
รวมถึงแฟนๆที่เป็น inter fan ด้วยครับ
ครับ
อยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับใช่รักทุกคนมากๆเลย
ครับผม ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยครับใช่
เมื่อกี้เหมือนเต้นพูดอะไรนะ
ฮะใช่
ก็อยากขอบคุณทุกคนครับผมที่ support พวกเราตั้งแต่วันแรกที่เปิดโปรเจกต์นิ่งเฮียเลยก็ยอมรับว่าผมเองก็เหมือนเติบโตมากับนิ่งเฮียด้วยก็ทำให้มีงานมีอะไรต่างๆแล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาหาพวกเราด้วยก็อยากขอบคุณแฟนๆนะครับที่ให้กำลังใจกับพวกเราตลอดมา
ครับแล้วก็วันนี้เนี่ยพวกเราจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังเลย วันนี้พวกเราพร้อมเติมเต็ม
เอาแล้วเขาคาดหวังแล้วนะ
<laughs>
เอาทุกคนเลยใช่ไหม
คาดหวังได้สิ
วันนี้พวกเราเนี่ยพร้อมเตรียมโชว์อย่างดีฮะก็
ครับ
ทำเต็มที่ครับวันนี้
ครับผม
ทุกคนครับ
สนุกแน่นอน
สนุกแน่นอน
ใช่ รอเลยทุกคน enjoy ไปด้วยกัน
อีกนิดนึงลูกอยากให้พูดถึงแฟนๆแบบต่างประเทศนิดนึง
ครับ
อ่า ครับผมก็ อ๋อได้เลย ครับผมก็สำหรับ inter fan นะครับผมก็เราได้รู้มาครับว่าแบบมี inter fan หลายคนเลยที่แบบเขาซื้อบัตรแบบคอนเสิร์ตของเราที่ Love Fan Con แล้วก็แบบมาหาเราเพื่อที่เหมือนแบบอยากจะใช่ครับบินมาเพื่อที่จะอยู่กับพวกเราแบบในวันสุดท้ายของนิ่งเฮียจริงๆอันนี้ก็ขอบคุณ
บินมาเลย
inter fan ทุกคนเลยนะครับ
พี่ขอ
เป็นภาษาอังกฤษ
อังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
อ๋อ yeah. So for interfans, I want to thank you guys so much because I know that a lot of you guys like bought the ticket from like bought the on-site ticket and you guys like fly abroad to come to see us. So we thank you so much and yeah, and
Streaming ด้วย
we hope you guys enjoy. And for the streaming, see you.
อ่า
<laughs>
ครับ 啊，大家好，我们甜心派非常感谢大家的支持，希望大家会跟我们开心，开心，今天会很开心。 <laughs> แล้วก็谢谢。
อ่ะ
We love you.
Thank you so much.
เย้
โอเค insert.